ถ้ามีคนถามว่าการทำธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปนี่ยากไหม จะตอบว่า ไม่ยากครับถ้าเกิดศึกษาแล้วรู้จริงเข้าใจกับธุรกิจนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจไม่ศึกษา มันก็ต้องยากมันเหมือนกับคนที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแล้วก็ไปทำครับยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนคนซ่อมมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ถ้าวันนี้เราไม่ได้เรียนซ่อมแล้วอยู่ๆเขาให้เราไปซ่อมเลย มันก็คงทำไม่เป็นแล้วก็ทำไม่ได้มันคงยากน่าดูแต่ถ้าวันนี้เราศึกษาเราไปเรียนก่อน เราไปฝึกงานสัก3 เดือนแล้วเราลองมาซ่อมดูเฮ้ยมันอาจจะง่ายก็ได้ ดังนั้นธุรกิจนี้มันก็เหมือนกับงานทั่วไปครับถ้าเราเข้ามาศึกษาเรียนรู้พัฒนาและก็สะสมประสบการณ์ไป อันนี้มันก็จะง่าย แต่ถ้าเกิดวันนี้เราสามารถทำและเข้าใจในธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปได้จริงๆสิ่งที่มันไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นทั่วไปก็คือ มันลงทุนน้อยแต่มันสามารถสร้างรายได้ได้แบบมูลค่ามหาศาลเลยอยากได้10 ล้านอยากได้100 ล้านหรืออยากจะได้พันล้านมันก็สามารถเป็นไปได้จริงๆครับ ธุรกิจอินดีมกรุ๊ปสำหรับตัวผมเนี่ยมันทำง่ายเพราะอะไรเพราะมันมีกุญแจสำคัญหลายอย่างด้วยกันเช่นมีประธานบริหารชื่อคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เมื่อก่อนเวลาที่เราทำธุรกิจเครือข่ายก็คือเราจะต้องออกไปนำเสนอใช่ไหมครับ คนก็จะวิ่งหนีไม่อยากฟังแต่วันนี้เราคุยเรื่องอินดีมคนอยากฟังเพราะมีผู้ชายคนนี้นั่งเป็นประธานบริหาร บริษัทอินดีมกรุ๊ปมีการออกรายการทีวีให้กับเราเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Today Show เพชรลามารายการตีสิบรายการอายุน้อยร้อยล้านมีคนนั่งดูก็สนใจเพราะอะไร 1เขาเชื่อมั่นว่าบริษัทนี้มั่นคง 2เขาเชื่อมั่นว่าบริษัทนี้มีคนรู้จักเยอะขึ้นและบริษัทนี้ช่วยประชาสัมพันธ์ก็เลยทำให้ผู้นำหลายๆท่านประสบความสำเร็จได้ง่ายไม่ว่าจะทำในรูปแบบของออฟไลน์ก็ดีออนไลน์ก็ดีแค่โพสต์เขาก็ทักเข้ามา ดังนั้นแปลว่าธุรกิจนี้ไม่ยากแน่นอนครับ เชิญชวนนะครับใครก็ตามที่ต้องการโอกาสต้องการธุรกิจที่ดีอย่าคิดว่ามันยากเสมอไปมันไม่ยากแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันมีคนสำเร็จแล้วให้เราได้เห็นเพียงแค่เราไม่ได้เอาตัวเราเข้ามาเท่านั้นเองถ้าสนใจรีบเข้ามาอย่าช้านะครับโอกาสเป็นของคุณ